กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าชายรูปงามผู้หนึ่งอาศัยอยู่ในดินแดนที่โด่งดังเรื่องดอกไม้ เจ้าชายองค์นี้พบกับรักแท้แห่งชีวิตนั่นก็คือโฉมงามหลังจากอยู่เพียงลำพังมาเป็นเวลาหลายปีในฐานะอสูรตอนนี้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับโฉมงามในปราสาทของพวกเขาวันหนึ่งในขณะที่พวกเขากำลังทานอาหารค่ำโฉมงามก็เกิดความคิดขึ้นริชาร์ดคะท่านเคยบอกว่าท่านกลายร่างเป็นอสูรเพราะตกอยู่ในคาถาชั่วร้ายทำไมเขาถึงทำเรื่องอย่างนี้กับคนจิตใจดีมีเมตตาอย่างท่านได้ล่ะคะ
โฉมงามที่รัก เรื่องนี้ค่อนข้างยาวนะ
คืนนั้นเจ้าชายริชาร์ดเล่าให้โฉมงามฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา เขาเล่าว่าสมัยยังเล็กเขาเป็นเด็กผู้โดดเดี่ยวและเขาไม่อยากพูดคุยกับใครเนื่องจากเม็ดสีแดงทั้งหลายบนใบหน้าเขา เขาจึงปฏิบัติต่อผู้อื่นไม่ดี อันที่จริงเขาเป็นคนอารมณ์ร้ายมากจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้เลยล่ะ วันหนึ่งเขาก็ตระหนักได้ว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดเม็ดสีแดงบนใบหน้ามาจากดอกกุหลาบภายในห้องของเขา เมื่อได้ยินดังนี้โฉมงามก็เกิดความสับสนแต่ยังคงฟังเจ้าชายต่อไปด้วยความใคร่รู้
ไม่มีหมอที่ไหนสามารถรักษาเม็ดเหล่านี้ได้เลย เพราะว่าข้าไม่สามารถเข้าใกล้เหล่ากุหลาบได้ ข้าก็เลยเผาสวนกุหลาบทั้งประเทศทิ้งซะ
แต่วันหนึ่งมีชาวบ้านมาแจ้งเจ้าชายว่ามีแม่มดอาศัยอยู่ในป่าลึก ว่ากันว่าสวนของแม่มดนั้นเต็มไปด้วยดอกกุหลาบ เมื่อได้ยินดังนั้นเจ้าชายก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เขาต้องการทำลายกุหลาบเหล่านั้นให้สิ้นซากไปพร้อมกับแม่มดที่ขัดคำสั่งเขา เขารวบรวมกองทหารและมุ่งหน้าไปยังที่ที่แม่มดอาศัยอยู่ แม่มดโรซามีปราสาทพร้อมกับสวนกุหลาบหลากสีอยู่จริงๆ นี่เมอเมอออกไปจากเท้าข้านะอีกไม่นานความงามของข้าก็จะเสื่อมหายไปต้องรีบไปเก็บกุหลาบแล้ว จริงๆแล้วแม่มดโรซาเป็นคนอัปลักษณ์มาก จมูกของนางใหญ่เกือบคลุมปากจนมิดและก็มีไฝเบ้อเริ่มอยู่ตามหน้า ในช่วงเช้าตรู่ นางจะเก็บดอกไม้จากสวนและรีบกลับเข้าบ้าน นางบดกลีบดอกกุหลาบเพื่อใช้พอกหน้า พร้อมทั้งร่ายคาถาเสกให้ตนเองสวยงาม ผมฟูฟ่องสกปรกสีดำของนางค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นเรือนผมยาวนุ่มสลวย
กุหลาบที่รักถ้าไม่มีพวกเจ้าข้าละแย่เลย
เอ่อนายหญิงโรซ่าน่าจะมีคนกำลังเข้าใกล้ปราสาทเรานะขอรับ
เงียบนะเมอเมอ ข้ากำลังชมความงามในกระจกอย่าทำให้ข้าเสียสมาธิ
เจ้าชายริชาร์ดพร้อมกองทหารมาถึงปราสาทของแม่มดในที่สุด ตาของเจ้าชายร้อนเผาเมื่อเขามองเห็นกุหลาบมาแต่ไกล
นำชุดป้องกันพิเศษออกมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
ในขณะที่เจ้าชายกำลังสวมชุดป้องกันพิเศษนั้น ทหารนายหนึ่งก็เปิดประตูสวนออก นำหน้าด้วยเจ้าชายและตามด้วยกองทหารด้านหลังพวกเขาบุกเข้าไปในสวนกุหลาบเจ้าชายริชาร์ดเด็ดกุหลาบออกเต็มกำมือด้วยมือที่ใส่อุปกรณ์ป้องกันไว้ เขาเด็ดเยอะมากจนกลีบกุหลาบปลิวว่อนในอากาศ
เจ้าคิดจะต่อต้านข้าใช่ไหมข้าจะทำลายเจ้ารวมถึงสวนของเจ้าให้สิ้นซากไปพร้อมกัน นางแม่มดร้าย
ในขณะที่แมวเมอร์เมอร์กำลังสลึมสลืออยู่ริมหน้าต่าง เขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นด้วยเสียงดังและเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเขารีบวิ่งไปหาโรซาทันทีนางกำลังนั่งแปรงผมนุ่มของตนอยู่หน้ากระจก
กุหลาบกุหลาบของท่านหายไปหมดแล้วมองออกไปข้างนอกหน้าต่างเร็วเข้า
พูดอะไรไร้สาระอีกแล้วฮะเมอเมอ
ทหารทหารกำลังเด็ดดอกกุหลาบเมียว
แม่มดรีบวิ่งไปยังหน้าต่างณตอนนั้นเองนางเห็นผู้ชายสวมเกราะพร้อมกับกองทหารด้านหลังกำลังเด็ดถอนกุหลาบในสวนของนาง
ไม่นะ ดอกกุหลาบของข้า ทำอะไรกับกุหลาบของข้านะ พวกเจ้าเป็นใคร
ทันใดนั้นเหล่าทหารจึงหยุดและมองไปทางแม่มดตรงหน้าต่างแต่พวกเขาเห็นผู้หญิงเจ้าของเรือนผมปลิวสยายในสายลมความงามของนางทำให้พวกเขาลืมสิ้นทุกสิ่งอย่างพวกเขาตราตรึงกับความงามนี้มากจนหยุดเด็ดกุหลาบ ในทางกลับกันเจ้าชายยังคงถอนรากถอนโคนกุหลาบต่อไปด้วยความโมโหโดยไม่เห็นแม่มดที่หน้าต่างเลยณตอนนั้นเองถุงมือของเจ้าชายไปเกี่ยวเข้ากับหนามยักษ์ของดอกกุหลาบจนเกิดรอยขาด มือของเขาเริ่มคันเขยอและแดงขึ้นทันที เจ้าชายพยายามออกไปจากสวนด้วยความตื่นตระหนกแต่คราวนี้เขากลับสะดุดหนามทั้งหลายและล้มลงไปที่พื้นทันทีที่เขาล้มลงหน้ากากเหล็กของเจ้าชายก็หลุดออก
อ๋อหน้ากากโอ้ยโอ้ยตาของข้า ช่วยด้วยผิวของข้าแสบร้อนไปหมดเลย
ณตอนนั้นเองแม่มดปรากฏตัวขึ้นกลางสวน นางมองดูกุหลาบที่หายไปอย่างเศร้าสร้อย นางโกรธมากที่จะไม่อาจมีรูปลักษณ์สวยงามได้อีก จนเวทมนต์ที่ร่ายไว้บนใบหน้าเสื่อมลงนางจึงกลับคืนสู่รูปร่างอัปลักษณ์เช่นเดิม
จงนำเจ้าชายของพวกเจ้าเข้าไปในปราสาทซะและออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้มิฉะนั้นข้าจะเสกให้เจ้าทุกคนกลายเป็นกบและขังไว้ในบึงแห่งนี้คอยดู
เหล่าทหารทำตามที่แม่มดสั่ง เจ้าชายลืมตาขึ้นเห็นห้องสีหม่นหมอง
นี่มีใครอยู่ไหม เกิดอะไรขึ้น
แม่มดโรซาเข้ามาด้วยความโกรธ
ได้โปรดช่วยด้วยทั้งมือและหน้าของข้าอยู่ในสภาพแย่มากไม่มีเจ้าหญิงที่ไหนอยากแต่งงานกับสภาพแบบนี้หรอก
ไม่ เจ้าเป็นคนเห็นแก่ตัวเหลือทน ไม่มีใครรักเจ้าได้หรอก รู้ไหมเจ้าจะต้องจ่ายค่าการกระทำของตัวเอง อันที่จริงจนกว่าเจ้าจะพบกับรักแท้เจ้าจะต้องเป็นอสูรอย่างโดดเดี่ยวไปตลอด
แม่มดเทน้ำยาในมือใส่เจ้าชายและเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นอสูรอัปลักษณ์
นี่คือผลที่ตามมาของความโอหังเจ้าชายต่อแต่นี้ไปเจ้าจะต้องรับใช้ข้า จงกลับไปยังปราสาทของเจ้า และปลูกกุหลาบไปตลอดกาล <laughs>
เจ้าชายกลับไปยังวังในฐานะอสูร เมื่อทุกคนในวังเห็นสภาพนี้ต่างก็พากันหนีออกจากวังไปด้วยความกลัว แม้แต่พ่อแม่ของเขาเองก็ยังทอดทิ้งเขา การเข้าใกล้กุหลาบไม่เป็นปัญหาต่อเจ้าชายริชาร์ดแต่อย่างใด แต่เขาถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพังในวังขนาดมหึมาในรูปอสูร เขาหมั่นคอยดูแลเหล่าดอกกุหลาบในสวนทั้งวันทั้งคืน จนกระทั่งโฉมงามผ่านเข้ามา
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละโฉมงามพระเจ้ามอบรักแท้ให้แก่ข้าข้ารักด้วยใจจริงคาถาของแม่มดโรซ่าถึงได้สลายไป
โธ่เจ้าชายที่รักช่างเป็นเรื่องที่เศร้าจริงๆ แต่ ตอนนี้คาถาเสื่อมไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับดอกกุหลาบในสวนล่ะคะ
เจ้าชายริชาร์ดและโฉมงามได้ยินเสียงกรอบแกรบแปลกๆ พวกเขามองไปทางสวนกุหลาบจากหน้าต่างวังทันที ท่ามกลางดอกกุหลาบพวกเขาเห็นเงาดำประกายม่วง
ทั้งเจ้าและกุหลาบไม่มีทางหนีข้าพ้นแน่ข้าจะสาปเจ้าตลอดไป <laughs>
เจ้าชายและโฉมงามเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วว่าไม่มีสิ่งใดมีค่าไปกว่าความรัก แต่สำหรับแม่มดโรซ่านั้นนี่เป็นสิ่งที่นางไม่อาจเข้าใจได้เลย